ดวงของชาว ราศีมิถุน ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ท่านมีโชคลาภการเงินดีนะครับ โชคลาภก้อนใหญ่นะครับ อาจมีดวงได้ เงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับ กับงานใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆนะครับ หรือว่าจะเป็นงานที่ท่านทำอยู่แล้ว ก็จะมีโชคลาภ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมิถุน ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า จะมีโชคลาภการเงินเข้ามาจากทางไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับ เปิดไพ่มานะฮะ วันนี้นะครับ ก็มีไพ่ ที่ดีนะครับนะมีไพ่ที่เรียกได้ว่า เป็นไพ่ สุดยอดโชคลาภนะครับนะไพ่มหาสมบัตินะครับนั่นก็คือไพ่กงล้อมหาสมบัตินั่นเองนะครับนะฮะ ไพ่กงล้อมหาสมบัตินะครับ หมายถึง คนที่มีดวงมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีดวงที่จะได้โชคลาภนะฮะแบบ อาจจะเป็นหลักล้านนะครับหลักสิบล้านได้เพราะว่าถ้าตามความหมายของไพ่นะครับถ้าเป็นจำนวนเงินเพราะว่าวันนี้เราดู ในเรื่องของ โชคลาภการเงินนะครับนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับก็จะหมายถึงการเงินที่เป็นหลักล้านนะครับนะฮะ ใครที่ทำงานด้านอสังหานะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายให้เช่า นะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จนะฮะการเงินเข้าดีนะครับใครที่ทำโครงการหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับวันนี้นะนะฮะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับนะ ถือว่าจะมีโชคลาภการเงินเข้ามาดีนะครับนะ แล้วก็ มีไพ่ นะครับ The Magician ขึ้นไพ่ The Magician นะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึง ผู้วิเศษนะครับหมายถึงผู้ที่ ขนขวายนะครับดิ้นรนนะฮะผู้ที่ มีความรู้ความสามารถนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นไพ่ที่หมายถึงการที่จะมีช่องทางใหม่ๆนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทรัพย์นะครับเรื่องของการงานใหม่ๆถ้าท่านใดมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับที่คิดจะทำนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับพิเศษยังไงพิเศษตรงที่บางทีเนี่ย ท่านเนี่ยบางทีคิดคิดอะไรอยู่เนี่ยบางทีมันมีช่องทางโผล่เข้ามาในหัวได้นะครับและช่องทางการเงินท่านคิดได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นผลดีถ้าท่านลงมือทำนะครับนะการเงินก็จะเห็นชัดเจน การเงินจะเข้ามาดีนะครับ ใครที่ทำธุรกิจนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของของสะสมนะครับของเก่านะฮะของมือสองต่างๆก็จะประสบความสำเร็จดีนะครับ นะการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับวิศวกรรมเรื่องของการทดลองต่างๆห้องแลบนะครับการผสมเคมีต่างๆนะฮะ ก็ประสบความสำเร็จดีการเงินดีนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องดื่มก็ได้ด้วยนะครับเป็นประเภทแบบพวกเครื่องดื่มชงต่างๆนะครับนะ กาแฟร้อนกาแฟเย็นชาร้อนชาเย็นต่างๆอันนี้ก็มีผลดีด้วยนะครับ ในดวงของชาวราศีมิถุนนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์การ ไปดูทำเลใหม่ๆไปดูการทำการค้าใหม่ๆนะครับนะ ซึ่ง ก็จะเป็นอะไรที่ท่านจะไปเจอขออภัยท่านจะไปเจอ ทำเลที่ดีทำเลที่ใช่นะครับนะที่เรียกว่าไปเจอทำเลที่ทำการค้าแล้วเนี่ยก็จะถูกใจได้เงินดีนะครับโชคลาภเข้าดีการเงินเข้าไม่ขาดเลยแบบนี้นะครับนะงานที่ทำเอาไว้นะครับ นะรอผลลัพธ์ผลการเงินต่างๆก็จะประสบความสำเร็จได้เงินดีนะครับ นะมีไพ่อันนี้ขึ้นมาด้วยนะครับไพ่หนึ่งเบอร์หนึ่งไม้เท้านะครับไม้เท้าเบอร์หนึ่งหรือว่า Ace of Wands นะครับ ใครที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะฮะที่คิดจะทำ ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะรวมไปถึงคนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับพวกรับเหมานะฮะหรือว่างานที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับ ถ้าจะไปต่อสัญญาต่างๆก็ทายว่าจะได้ต่อสัญญานะครับถ้ามีธุรกิจที่มันต่อเนื่องนะครับนะฮะท่านจะได้งานใหม่งานใหญ่งานดีนะครับโปรเจกต์ใหญ่การเงินเข้าเยอะนะครับการเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับท่านมีโอกาสได้อาจจะได้การเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้เลยแบบนี้นะครับนะแล้วถ้าดวงแบบนี้นะครับนะฮะเบอร์หนึ่งรูปไม้เท้าเนี่ยประกบกับไพ่หลักล้านหลักสิบล้านแบบนี้นะครับนั่นแปลว่า เรื่องของโชคลาภ นะครับ มีสิทธิ์ที่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะไม่แน่เพราะว่าไพ่การเงินเนี่ยนะครับเป็นไพ่ใหญ่นะไพ่การเงินดีไพ่โชคลาภดีนะครับนะไพ่ Wheel of Fortune นะครับหรือว่าไพ่กงล้อสมบัตินะครับอยู่ตำแหน่งไหนก็ทายว่าดีทั้งนั้นนะครับนะอันนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณทางด้านของทรัพย์สมบัตินะการเงินก้อนใหญ่นะครับให้คุณทางด้านของด้านโชคลาภลาภลอยต่างๆโชคใหญ่ต่างๆนะครับ หรือท่านใดนะครับที่คิดจะขายที่ขายบ้านนะฮะซื้อที่ซื้อบ้านท่านก็จะประสบความสำเร็จ นะครับแบบนี้นะนะฮะ งานด้านการต่างประเทศอันนี้ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีไพ่ Chariot นะครับไพ่การเดินทางต่างประเทศนะครับไพ่การทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศคนต่างชาตินะครับค้าขายธุรกิจข้ามชาตินำเข้าส่งออกนะครับนะฮะงานด้านที่เกี่ยวกับ งานด้านที่เกี่ยวกับการขับรถนะครับการขนส่งคนนะครับนะการที่เกี่ยวกับเรื่องของ ส่งของนะครับโลจิสติกก็ได้ด้วยนะครับนะมีไพ่สามไม้เท้านั่นแปลว่า ต่างประเทศเนี่ยชัดๆเลยนะครับว่ามีเกณฑ์ที่ทำงานด้านการต่างประเทศแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับนะรวมไปถึงนะครับท่านใดที่คิดจะไป ทำงานที่ต่างประเทศท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับได้การเงินดีนะครับได้งานดีนะครับนะฮะ ท่านใดที่ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับวันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับการเงินก็จะเข้าไม่ขาดโครงการใหญ่ๆนะครับหรือว่าการเปิดร้านใหม่ลงทุนใหม่ๆนะครับประสบความสำเร็จ นะฮะหรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่แล้วนะครับก็จะมีคนมาว่าจ้างนะครับการเงินก็จะเข้าดีนะครับทำกิจการค้าขายได้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับได้เงินง่ายได้เงินเยอะนะครับได้เงินดีนะฮะ มีไพ่สามไม้เท้านะครับนั่นแปลว่า จะมีคนชักชวนท่านนะครับไปร่วมงานด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นผลดีกับท่านนะครับได้เงินดีนะนะฮะมีคนชักชวนไปทำงานต่างประเทศหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้ลูกน้องดีด้วยนะฮะเพราะว่ามีไพ่ เก้าถ้วยนะครับขึ้นมานะครับเก้าถ้วยขึ้นมาคู่กับ ไพ่สามไม้เท้านะครับนะฮะถือว่าเป็นดวงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับของชาวราศีมิถุนนะครับเรื่องของการเงินโชคลาภนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียในเรื่องของการเงินของชาวราศีมิถุน นะฮะ ท่านต้องระวังเรื่องของการที่จะต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับต่อเติมตกแต่งที่อยู่อาศัยแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับหรือว่ามีของหักพังเสียหายที่เกี่ยวกับบ้านนะครับหรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่ท่านใช้เป็นประจำในการทำงานนะครับอาจจะต้อง มีการซ่อมแซมนะครับเกิดอุบัติเหตุนะฮะพังเสียหายนะครับมีการจ่ายเงินในการซ่อมแซมหรือว่าซื้อใหม่ นะฮะระวังเรื่องของการที่จะมีรถมาเฉี่ยวมาชนท่านได้นะครับหรือว่าจอดรถไว้ไหนนะครับก็จะอาจมีคนแบบมาเฉี่ยวมาชนที่ท่านไม่รู้ได้นะครับอันนี้นะนะถอยหน้าถอยหลังต่างๆเดินหน้าถอยหลังต่างๆก็ต้องระวังด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทรัพย์ทางด้านการซ่อมแซมนะครับว่าจะเป็นเรื่องของบ้านนะครับที่อยู่อาศัยร้านค้าหรือว่ายานพาหนะของท่านนะครับหรือว่าเครื่องใช้ที่ท่านใช้เป็นประจำนะครับ สรุปนะครับดวงของชาว ราศีมิถุน ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ท่านมีโชคลาภการเงินดีนะครับโชคลาภก้อนใหญ่นะครับอาจมีดวงได้ เงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับกับงานใหม่ๆช่องทางใหม่ๆนะครับหรือว่าจะเป็นงานที่ท่านทำอยู่แล้วก็จะมีโชคลาภการเงินเข้ามาดีนะครับงานด้าน การรับเหมานะครับงานเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับงานที่ต้องไปพบเจอลูกค้าไปเสนองานต่างๆท่านจะได้โปรเจกต์ใหญ่นะครับนะหรือว่าท่านใดที่ทำงานต่อเนื่องนะครับมีการต่อสัญญาต่างๆท่านก็จะมีการต่อสัญญานะครับนะฮะการเงินเข้าดี นะฮะการเงินเข้าไม่ขาดเลยนะครับแบบนี้งานต่างประเทศนะครับประสบความสำเร็จนะครับนะการเดินทางต่างประเทศงานด้านการขนส่งนะครับงานด้านการส่งคนนะครับขับรถนะส่งของนะครับงานธุรกิจข้ามชาตินะครับงานด้านของการต่างประเทศนำเข้าส่งออกประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของของเก่าของมือสองของสะสมประสบความสำเร็จนะครับ คิดจะขายที่ขายบ้านท่านจะได้เงินก้อนใหญ่มีดวงเกณฑ์ได้ทรัพย์มรดกนะครับซื้อที่ขายที่ซื้อบ้านขายบ้านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับดวงชาวราศีมิถุนนะครับมีเกณฑ์อาจจะได้จับ เงินแสนเงินล้านเงินสิบล้านได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดนะครับเป็นดวงที่ น่าสนใจมากครับเป็นดวงที่มีโชคลาภเป็นเข้ามาดีนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับช่วงที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ และท่านใดนะครับที่อยากที่จะไปไหว้ขอพรเพื่อเสริมดวงโชคลาภนะครับเพื่อชาวราศีมิถุนนะครับ แนะนำนะครับให้ชาวราศีมิถุนนะครับไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับพระนารายณ์นะครับ มีโอกาสนะครับก็ร่วมสร้างทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนนะครับนะฮะก็จะเสริมดวงโชคลาภกับชาว ราศีมิถุนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภได้การเงินก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ